สวัสดีครับ สวัสดีวันสงกรานต์ FC ท่านครับผม วันนี้ก็มาสูบปลาครับผม สูบสระ วิดสระ 3 ปีครับเนี่ย ไม่ได้สูบ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับเนี่ย ปลาช่อนครับเนี่ย โอ้ ปลาดุกป่ะ โอ้ ใหญ่แท้วะ โอ้ ใหญ่เลยครับเนี่ย โอ้ ชะโด โอ้ ปลานิลก็มีครับ เราต้องลดเครื่องนิดนึงครับ โอ้ ปลานิลตัวใหญ่ครับเลย โอ้ โอ้ ปลานิลนะผมอ่ะ โอ้ ใหญ่ครับเอ้ย โอ้ย โอ้ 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 เออ โอ้ เออ บ่ บ่ โดม ตัวน้อยบ่ต้องเอาแหม หาตัวใหญ่ ตัวน้อยมันบ่ต้องจับเลย ปลานิลบ่ต้องเอาขึ้นมาไว้นั่นแล้ว ปลานิลบ่ต้องขึ้นมาเด้อ เอาไว้นี่แหละ ปล่อยน้ำลงแล้วก็ฟื้นเองดอก มันออกลูก เออ โดมตัวนั้น เอาตัวนั้น โอ้ บ่ต้องเอามาปลานิล เอาไว้นี่ บ่ต้องเอา บ่เอาขึ้นไว้นี่ มันออกลูก มันเป็นแม่แล้ว มันคู่กันแล้วแหม บ่ต้องเอาไปดอก เอาไว้นี่แหละ เอาตัวใหญ่เด้อโดม โอ้โห ตัวน้อยบ่ต้องเอา เฮ้ย อะโดม บ่ต้องเอาตัวน้อย บ่ต้องเอา
เอาขึ้นมาล่าง เอาขึ้นมา ว่าจะเห็นเหรียญอาปิก ปลาดุกเจ้าตัว พิว เอาใส่ดิ เอาลงไปไว้ใกล้ๆ ที่ตะกร้า
โอ้ ปลาดุกไปใส่บ่ดอก คือได้เห็นตัวน้อยวะ พุ่น
ปลาดุกเลย ข้างหน้า
บ่ตายดิปลานี่
บ่ บ่ตายดอก มันอยู่ในน้ำแล้ว ตัวเสียอยู่บ่ มัน อย่ามันออกลูก ออกลูกกันมัน
อย่าจงเหงือกเด้อ สวิง
อย่าจงเหงือกเด้อ มันสิตาย
นั่นๆๆ ติ้ว
เอาลงน้ำ เอาลงน้ำ ปลานี่
โอ้ย ไปก่อน
เพราะว่าจะเอาตัวใหญ่ไหม อย่าไปคนเล่นมัน ตัวน้อยปล่อยมันเลย มันบ่เอาเลยตัวน้อยผมอะ โดมปล่อยเลยตัวปลาดุก
มันต้องระวังเนี่ย
เออ ตัวใหญ่แหละ นั่นแหละ นั่นแหละ โอ้ย บ่ได้ไปซ้ำ บ่ต้องเอา บ่ต้องเอาพร้อม บ่ บ่
เอาขึ้นมาปล่อยนะ
อันนี้ตอนน่ะลูก
บ่ บ่ ขึ้นมาอยู่น้ำดินแล้ว จังว่าเอาน้ำลงก็ บ่ต้องเอาตัว บ่ต้องเอาใส่สวิงดอก มืออาชีพอะ เจ้าใส่ถุงมือแล้วเนาะ นั่นเอาตัว
ปลามันตัวใหญ่เนาะ
โอ้ย ไปร่มมาอะไรไป
เออ
เอาใส่ตะกร้าพุ่น
โอ้
เอาไปให้ลูกไฟอ่อนใส่ลูกปุ๋ยเขาอยากปลานิลตายอยู่
เจ้าย่านปลานิลตาย บ่ตายดอก ไปน้ำลงก็ อันนี้เหรอ บ่เรียบร้อยดอก บ่มีคนกินดอก เสือมันสิเสียของ เอาไปก็บ่แซ่บ เอาตัวปลาช่อนไปอะ เออ ได้ถึง 10 โลยัง
เออ มันได้คู่กันนะเว้ย
พี่ป้ามันอยู่เทิง โอ้ เออ ไปเร็ว เอาใส่ถุงไปเร็วดม
อีแท่งมันลุยเลยเนาะ
อย่าไปหยอก
ทิวที่จับบ่ได้ปลาบ่ตอด นี่เบิ่งมันในโก้นี่เบิ่ง
ในโก้
โก้มีล้านเปอร์เซ็นต์
แหลตัวใหญ่มันลงไปทางใต้ เอาตัวใหญ่ขึ้นพอแล้ว ปลานิลปล่อยนั่นแหละ มันลอยอยู่ คู่ตั้งสามสี่ตัวพุ่น ไอ้อยู่นั่นแหละ
สานั่นยังหลายเว้ย
สาใด
สาใหญ่ดิ
ว่านั่นแหละมันออกหนามมา
เด้ นั่นมึงเห็นบ่ เออ โอ้ ปลานิล
เดี๋ยวไปมันจะออกไปมัน เออ
ตัวไหนก็บอกปล่อยเนาะ
ปล่อยเลย บ่ต้องเอาขึ้นมา วันนี้แหละ มันจะได้มันก็เป็น มันได้คู่แล้วมันอยู่นี่ ออกลูกแท้
โอ้
บ่มัน ถ้าเจ้ามาเฮ็ดมันก็ไข่แท้เบิ่งเจ้า
อู้ อย่างนี้เลย
แต่มันตายดิ แต่แบบมันเฒ่าตายนะ
มันสุดเจ้าของ
เต็มตาเว้ย
อย่าไปจับเหงือกมันเด้อ เป็ก
อันนี้ปลานิลปล่อยบ่
ปลานิลเนาะ ปล่อยบ่
เออ เข้าปากกันเลย ไงบ่
ประมาณ 2-3 โล
ปลาหยัง
อู้ ข่านี่เว้ย
ข่าทอ
อันตราย มีหอดปลาดุกด้วย
มึงยกทอขึ้นเจ้า สองคนยกทอ เอาทอขึ้นไว้ ไว้ อยู่ทอขึ้นมาเทิงนี่
เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ็ดแฮงบ่ได้เด้อ
โอ้ ใหญ่ยศ
อันนี้ตะกร้าแม่คิว นั่นดีกว่า
เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่งเจ้า อย่าเพิ่งยกมันเอานี่อยู่ มันจะไปนะ
เอาใส่ตะกร้าที่เราฟ้าเอาปลาขึ้นมาหลังนะมันไต่ ไม่อย่างนั้นไปคมจนมันเสียของ
คมอย่างได้ปลาขวา
โอ้ ปลาดุกกับปล่อยปลา
ขนาดปลาซิวหลายคือปลาขวาคือหลายเนาะ
โอ้ ปลาซิวมันหลายเด้
บ่แม่น ที่จริงปลาซิว ถ้าปลาซิว
ว่าเขาอยากตายอยู่ป่า
บ่ตายดอก แต่เจ้าจะไปไผเอาไปปล่อยบ่สาหุ่นบ่ โอ้ มันใหญ่ดอก ไว้นี่แหละ
จับบ่อยู่เว้ย
อ๋อ เฮ็ดเด่นอยู่ดม พอแล้ว
พอจับ พอสิเอาน้ำลง
พอแล้ว
ขอไปเอาปลา
เอาใส่ถุงปุ๋ยมาล้าง
อ่ะ ทิวบ่ต้องไปจับดอกทิว มาล้างปลาได้เขาไป ต้องไปเบิ่งดอก
นี่เอาไปย่างนี่
เฮ้ย
ซีพี
โอ้ ปลาเข็งไปไว้ไป
เบิ่ง
เสียไปหยัง หยิบซื้อกินดอกปลานิล เอาไว้เขามาใส่เบ็ดนี่ มันออกลูกเลย
ต้องเอามาใส่ถุงปุ๋ยไว้มันไม่อยู่หรอกมันกระโดดออก
เออปลาดุกเอาใส่เข่งเฮ้ย ใส่เข่งใส่เข่ง เที่ยวเที่ยวเที่ยวใส่เข่งไว้ปลาดุกอะบ่ดอก ยุ่งเข่งมา
เจ้าปลาดุกนะ นี่ตัวนึงนี่ตัวมันดุดคนนั้นตัวใหญ่ เดี๋ยวเสียว
ดาวไปรับโย่รับเอาไปล้างไป มันนักดอก
อู้ยตัวใหญ่
โอ้ตัวนั้นหลังลมเอาถั่วปลาดุกอะ หลังมึงอะ ปลาขาวเก็บไปไหนปลาขาวมันโซ่ใต้นอทิมเลย
เอาไปปล่อย
พี่ไปขอตัวแง่อยู่พี่มาดิไต่นี่ เออ แหน่โซ่เบิ้ง
มามาพี่น้องมา
อืม
ปื๊ด บ้า
ไอ้ปล่อยน้องแหวงมาได้รุ่นนี้
เอาสู้ดิ
เขาจะพอขึ้นเดี๋ยวพอล่างเขาไปต้มใส่อันนี้แซ่บๆเลยเอ้า กินสดๆจะไปแซ่บ
นั่นได้ยังเป็ด ตัวมึงใหญ่ไหม
ปลาดุกรุ่นนี้ต้องไปลาบอย่างเดียว
ลาบเนาะ
อืม
แซ่บคักเลยฮะ
มันปลานิลนั่นบ่แม่นสิตายแล้วมัน
บ่ตายง่ายหรอก
นี่ในทำอย่างไรทำนี่ บ่ต้องเอามาดอกทิวมันสีไปเอามันไหนอย่างเดียวปล่อยน้ำลงแล้วก็ฟื้นแล้ว
นั่นปลาดุกในตัว นั่นในตัว ตัวนี้บ่พูดนั่นปลาดุกน้อย เอาแล้วมีแต่ตัวใหญ่เนาะปลาดุกเนาะแต่เอาหูเดียวดิ
ตัวนี้ดิ นั่นน้องคุย
ปล่อยมันเลย
ไหนพวกคนยังเอาขึ้นเรือ ขึ้นแล้วเอาตะกร้ามาทิว ตะกร้านี่ไหม
ปลาขาวใช่ไหม
เขาใช่ป่ะ
มีต้มมือ
ยังไงดี เท่เท่บ่ ลองเลย
มันถึง แกนบ่พอ แต่สูงกลางคืนนี่ถ้ามีปลาไหลมันออกเลยดิมัน ออกมาตามหัว
โอ้นี่ไง
ตามทฤษฎีนะ
สามหาง
ใส่สองโหลที่ว่า
<laughs>
จับปลาได้สามตัวดุดมึงนี่พุ่นน่ะ ผ่านบ่ตอด นี่ตัวใหญ่กว่ายังไงมึงจับได้ยังพ่อตอด นี่มึงเนี่ย พ่อยกขึ้นเบิ่งนี่ นี่ตัวใหญ่นี่ มึงเขาจับอยู่ เหลืองอยู่หุย โอ้ ลงไปแล้ว โดมเท่านั้น เออ พี่มันอยู่เทิงพี่ มันอยู่ในก้นไหมพี่
อยู่ในก้น
ว่าซุ่มนี่เอาบ่นี่
บ่เอาดอก เดี๋ยวปล่อยเป็น ให้มันตายอยู่นี่แหละ
โอ้ ในก้นเดี๋ยวพอดี
ปลาหยัง
ปลาดุก
ใหญ่บ่
โอ้ มีแต่รุ่น มีแต่กำหัด มีแต่กำหัดอีหลีเลย
บ่ดีแท้ โอ้ ไปแล้วไง จับมาแน่ จับมาแน่
เอาตัว
พี่อะ มันอยู่ที่ถ้ำนี่พร้อม ตัวใหญ่ลงไปแล้วปลานิล โอ้
ปลานิล
ก็มีหลายตัวไอ้นี่วะ
นี่ปลาดุกนี่
เนี่ยผมมีตะกร้าใส่ได้ปะเนี่ย
โดนแล้ว
โอ้ ตัวใหญ่หุ่น เออ นี่
โอ้ เออ ตัวใหญ่นี่ ใส่นี่นี่
หุ่นตัวผุ่นขึ้นไปแล้วหุ่น
ไปแล้วเสีย เอาสองตัวนี้กัน
โอ้ ปลาดุกหลายเนี่ย
ฮะ
ปลาดุก
ดุกหลาย โอ้ เอาเนี่ย เออ มันลงมาเลย ไปยังไง เอากระสังลงมาเนี่ย
กำหัดเลย
บ่ บ่ เอาตัวนี้ เอาปลาค่อขึ้นก่อนพร้อม เอาสุกดินเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เที่ยว เที่ยวพวกใส่นี่ ใส่เงี้ยงเขียวนี่ไหม
ใส่เงี้ยงเขียวเลย
คุณ
อยู่นั่นก็
ตัวแรก
เออ ตัวแรกแหละ เว้ย มึงพวกขึ้น อย่าโยนนะ อย่าโยน อย่าโยน ไม่ซ้ำ
กลัวยางขึ้นมาเลย คนละโต้จบเลย
โอ้ มีปลาไหลใส่อยู่พุ่น ตัวใหญ่เสีย ว่าสายใยเมืองมันมาอยู่เนาะ มันอยู่นี่ พุ่น
เอาตัวใหญ่ รุ่น